เช้าวันนี้ เราฝึกม้า3รายการด้วยกัน รายการที่1เต๋า ฝึกยืดกล้ามเนื้อ ให้กับ จูน พอฝึกเสร็จ ก็นำจูนไปเก็บในคอก น่าจะหาย เนี่ยนะครับ ฝึกม้าจูนไปด้วย ฝึกทั้งว่าให้เขาก้าวเป็นจังหวะ ฝึกทั้งให้เขายืด กล้ามเนื้อ รายการที่2การ์ตูนฝึกม้าฟักแฟง พอฝึกเสร็จ ก็ขังฟักแฟงไว้ที่ วงขี่ซึ่งอยู่ไกลโน่น ไม่เข้ามาใกล้คน นะครับ แต่พัฒนาการในทางบวก นะครับตั้งแต่เรานำ รายการที่3ผมฝึกโปลิส ข้าม ไม้ลูกระนาด ซึ่งผมเห็นว่าไหนๆเต๋าก็ เรียงไม้ ลูกระนาดไว้แล้ว ผมก็ ยืม อุปกรณ์นี้ ฝึก โปลิสนะครับมาดูกันว่า อะไรเกิดขึ้น วันนี้นะครับไหนๆ เต่าเขาก็เอาไม้ มาเรียงเป็นลูกระนาดอยู่แล้ว ผมก็ จะลองเอาโปลิสฝึกนะครับ หนึ่ง ชัดเลยชัดเลย ชัด หนึ่งป้าบ ป้าบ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 โอ้ เฮ้ย หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ในการฝึกม้า นะครับ ข้อระวัง ปกติ โปลิสจะ เรียบร้อยนะครับวันนี้เราเอาฟักแฟงไปขังไว้ที่โครงขี่ เพราะฉะนั้นอันตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจนะครับ พอผมเอาโปลิสออกตั้งแต่แรก เอาออกตั้งแต่แรกก็รู้ละว่าวันนี้เขาผิดปกติ นะครับผิดปกติ แล้วเมื่อกี้เห็นวิดีโอของฟักแฟง นะครับฟักแฟงพอผมไปปล่อยฟักแฟงมาฟักแฟงตื่นกลับมาเลย พอเอาฟักแฟงกลับมาโปลิสก็สงบ นะครับอันนี้ถ้าผมเข้าใจเมื่อไหร่แล้วผมจะเล่าให้ฟัง นะครับแต่ว่าอันนี้คือข้อควรระวัง ฝึกม้าผ่านลูกระนาดสำเร็จนะครับแต่ว่า ได้ความรู้มาใหม่อีกอย่างก็คือ ในเมื่อเพื่อนเขาไปอยู่ที่วงฝึก สมาธิเขาเสีย นะครับแต่ว่าพอ ไปปล่อยเพื่อนมา เขาก็สงบอย่างปกติอย่างเงี้ยครับ สงบ ก็ ยังไม่เข้าใจถึงจุดนี้นะครับถ้าเข้าใจเมื่อไหร่จะเล่าให้ฟัง ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า วิดีโอที่ผมทำ มีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีความรู้มากกว่า ก็เชิญ ให้คำแนะนำมาในคลิปนะครับ ข้อสำคัญที่ควรระวังในการฝึกม้า คือต้องคอยสังเกต และอ่าน ปฏิกิริยาของม้าโดยตลอด นะครับวันนี้ตั้งแต่ต้น ผมสังเกตแล้วว่า โปลิสผิดปกติ ไม่เหมือนทุกวัน ดังนั้นผมจึงระวังตัว พอมาถึงจุดที่เขาเห็นฟักแฟง นะครับฟักแฟงมีกิริยา ทุรนทุรายอยากจะออกจากวงฝึก เขาก็สลัดเชือกทันที ผมเองผมระวังตัวอยู่แล้ว ผมก็ปล่อยเชือก นะครับ แล้วค่อยแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้า ระวังตัวและเซฟตัวเองไว้ก่อน ดีกว่าเกิดอันตราย นี่เป็นนางแบบแป๊บเดียว หยุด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  หยุดยืนให้นางแบบแป๊บเดียว ดูนะครับ เมื่อกี้ เขา ตื่นเนื่องจากว่าเขารักเพื่อนนะครับเขาไม่ได้กะทำร้ายเราไม่ได้กะทำอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าโทษม้า เราต้องอ่านสถานการณ์ ผมย้ำกับลูกศิษย์อยู่ตลอดนะครับว่า เวลาถือเชือก ฝึกม้า นะครับ เชือกข้างหนึ่ง ต้องม้วนอยู่ในมือลักษณะอย่างนี้ นะครับ ม้วนอยู่ในมือลักษณะอย่างนี้อีกข้างหนึ่งถือ แป๊บเดียวลูกดึงหน้าขึ้นมานิดนึง นะครับอีกข้างหนึ่งถือแบบนี้ นะครับอีกข้างหนึ่งถือแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเชือกหลุดก็จะหลุดออกจากมือไปเลย หลุดก็หลุดออกจากมือไปเลยนะครับอย่านะครับอันนี้คืออย่า แล้วก็อันตรายอยู่นี่อีกเหมือนกัน <laughs> อันนี้คืออย่า นะครับอย่าพันไว้แบบนี้ หรือว่าพันข้อมือไว้แบบนี้ อันนี้ม้าลากไปนะครับเราติดไปด้วยเลย นะครับ เพราะนั้น ย้ำทฤษฎี นะครับย้ำว่า ทฤษฎี เวลาปฏิบัติต้องปฏิบัติตามทฤษฎีเป๊ะเลย ขอบคุณมากลูก